บทที่ 5 ถามแม่รึเปล่า เนื่องจากการพบปะครั้งแรกของหวังอี้ป๋อกับแม่ยายของเขาเป็นไปอย่างราบรื่น หวังอี้ป๋อจึงถือได้ว่าอยู่ในช่วงอารมณ์ดีดั่งใจ และเมื่อเข้าร่วมงานธุรกิจกับแบรนด์ต่างๆ ไม่เพียงแต่พูดมากกว่าเดิมเท่านั้น แต่ยังเต็มใจที่จะพูดเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆที่เขาสนใจ บ่ายวันที่ 24 สิงหาปี 2018 เขาจะกลับออกจากบ้านของเซียวจ้าน แม่เอ่ยว่า อี้ป๋อ แวะมาเล่นกับจ้านจ้านบ่อยๆ ถ้าหากคุณมีเวลา ป้ารู้สึกโล่งใจที่เขามีเพื่อนสนิทที่ปักกิ่ง สำหรับใครก็ตาม นี่เป็นเพียงคำพูดสุภาพธรรมดาที่บอกให้พวกเขาทั้งสองรักษามิตรภาพของพวกเขาเอาไว้ แต่หวังอี้ป๋อแล้ว ไม่เป็นเช่นนั้น ภายนอกเขารักษารอยยิ้มที่สุภาพ รักษามารยาท แต่จริงๆแล้ว ข้างในกลับร่ำร้อง คุณป้าไม่ต้องกังวล ผมจะปฏิบัติต่อเขาอย่างดีแน่นอน ใน2วันนี้ หวังอี้ป๋อส่งข้อความทางวีแชทถึงเซียวจ้านตลอด วันนี้แม่ของพี่พูดถึงผมหรือเปล่า จ้านเกอ พี่ได้ถามแม่ไหมว่าประทับใจไหม คุณภรรยาที่รัก ผมจะดูแลพี่อย่างดีอย่างที่แม่บอกแน่นอน บอกแม่ได้เลย หากยกพี่ให้ผม ผมจะดูแล สัญญา เซียวจ้าน ที่รัก จ้านเกอ เซียวจ้านอ่านข้อความของหวังอี้ป๋อแล้วพลางคิดว่า ทำไมต้องยกฉันให้กับนาย แล้วเรียกแม่เร็วขนาดนี้ได้อย่างไร แม้ว่าเซียวจ้านอยากจะบ่นเกี่ยวกับจินตนาการอันเหลือเชื่อของหวังอี้ป๋อ แต่เขาก็เก็บอารมณ์แบบนี้เอาไว้ เพราะเขารู้ว่าคำพูดนั้นจะบรรเทาความเหนื่อยล้าที่เกิดจากการทำงานของหวังอี้ป๋อได้ ดังนั้นเซียวจ้านจึงอดกลั้นไว้ให้หวังอี้ป๋อมีความสุขต่อไป ความรักต้องได้รับการปรนเปรอ ในวันที่ 26 สิงหาหวังอี้ป๋อต้องเข้าร่วมงานแบรนด์ธุรกิจกับเพื่อนๆของเขา สถานที่จัดงานไม่ใหญ่มากนัก และแบรนด์ไม่ได้ประชาสัมพันธ์จึงมีแฟนๆมาร่วมงานไม่มากเท่าไหร่ ขณะที่แต่งหน้าหลังเวที ไอดอลคนหนึ่งพึมพำกับผู้ช่วยของเขา คงไม่มีใครถ่ายรูปผมหรอก ต่อให้หล่อแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ หวังอี้ป๋อยังคงเงียบแล้วทำท่าไม่ได้ยิน ย้ายไปนั่งที่อื่น สไตลิสต์ของแบรนด์ไม่คิดว่ามีเรื่องอะไรต้องห้ามเกี่ยวกับพวกนี้ เขาจึงถามหวังอี้ป๋อว่า ตอนนี้ครูหวังมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิม คุณเคยมีปัญหาเดียวกันกับเขาไหม หวังอี้ป๋อส่ายหัว ผมไม่คิดว่าตัวเองจะโด่งดังไปกว่านี้อีกแล้ว แค่มีคนรู้จักมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นผมไม่สนใจจำนวนผู้ติดตาม ควรตั้งใจทำทุกอย่างหากมีโอกาสเข้ามา จะได้ไม่พลาด สไตลิสต์หยุดมือชั่วขณะ ประหลาดใจที่ครูหวังสามารถพูดเรื่องแบบนี้ได้ตอนอายุเท่านี้ และหัวเราะด้วยเสียงแผ่วเบา คุณยังเด็กมาก แต่ความคิดของคุณชัดเจน ทัศนคติดี เป็นชายหนุ่มที่น่าทึ่ง
วันนี้หวังอี้ป๋อสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงยีน
แต่เพื่อให้ภาพรวมดูเป็นไอดอลมากขึ้น สไตลิสต์จึงเพิ่มผ้าคลุมแขนสีดำที่ไหล่ขวาของเขา นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าสีดำใบเล็กห้อยอยู่บนหน้าอก แล้วยังทำไฮไลท์ผมสีน้ำเงินไล่ระดับเล็กน้อย ในความเป็นจริง นับตั้งแต่เซียวจ้านบังเอิญพูดกับเขาว่า ฉันไม่ค่อยชอบนายที่นายเท่เกินไป จากนั้นหวังอี้ป๋อไม่เคยคิดริเริ่มจะย้อมสีผมและเสื้อผ้าของเขาก็ดูเรียบง่ายสะอาดสะอ้านโดยไม่ต้องเพิ่มองค์ประกอบอะไรที่ฉูดฉาด เขาถามคร่าวๆกับสไตลิสต์ว่า ไม่ใส่นี่ได้ไหม ฉันอยากรู้สึกผ่อนคลายดูสบายๆมากกว่านี้ สไตลิสต์ปฏิเสธอย่างไร้ความปรานีขณะที่ปรับหัวเข็มขัด คุณต้องใส่มัน เมื่อกี้คุณน่าประทับใจมาก ทำไมล่ะ คุณอยากเป็นนักบวชหรอ นุ่งขาวขนาดนี้ ถ้าคุณยอมใส่สิ่งนี้ โอเค จะไม่ให้สวมต่างหู ถ้าเงื่อนไขนี้ดีที่สุดแล้วคุณควรยอมรับ อะไรจะทำตัวทรงลุงตั้งแต่อายุยังน้อยขนาดนี้ หน้าก็แต่งอ่อนวันนี้ ควรคู่กับการเป็นไอดอลที่ไหน หวังอี้ป๋อคิดถึงเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสไตลิสต์ เพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่น แล้วสีฟ้าบนผมของผมไม่ดูเวอร์ไปหน่อยใช่ไหม หลังจากคิดเรื่องนี้ได้ เสร็จจากการแต่งตัว หวังอี้ป๋อก็ไปนั่งคอยที่ห้องรับรอง หวังอี้ป๋อย้อนนึกถึงตอนที่เขาเข้าร่วมรายการโปรดิวเซอร์วันโอวัน อีโมจิแสนหวานและแสนหล่อของครูฝึกที่มีอยู่ทุกที่ เขาคิดว่าเขาหล่อมาก จนเซฟอีโมจิคอนออนไลน์ไว้มากมาย แล้วส่งให้เซียวจ้านทุกวัน นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เซียวจ้านบอกว่าไม่ชอบให้เขาแต่งตัวฉูดฉาด หวังอี้ป๋อให้ความสนใจกับประโยคนี้ แล้วคิดถึงมัน ชั่วครู่หนึ่ง เขาส่งอีโมติคอนเอียงศีรษะและขยิบตา พิมพ์ไปว่า คิดถึง ที่รัก และอีกชั่วครู่หนึ่งเขาก็ส่งอีโมติคอนมีรูปรอยจูบให้กับเซียวจ้าน ส่วนทางด้านเซียวจ้านปกติจะใช้อีโมติคอนสัตว์ตัวเล็กน่ารัก ไม่มีอะไรที่โง่เขลาเป็นพิเศษ และไม่ได้มีอะไรดูเป็นหนุ่มหล่อเลย ดังนั้นเซียวจ้านจึงพูดไม่ออกเกี่ยวกับพฤติกรรมของหวังอี้ป๋อ ฉันไม่เคยเห็นผู้ชายที่ไหนชอบใช้อีโมจิของตัวเองเท่านายมาก่อน หวังอี้ป๋อตอบกลับไปว่า ผมจะใช้มัน ผมจะใช้มัน จะเกิดอะไรขึ้นกับการใช้อีโมจิของตัวเอง พี่ไม่ดีใจหรอที่มีหนุ่มหล่อ เซียวจ้านตอบว่า หลงตัวเองที่สุด แน่นอนว่าเซียวจ้านไม่ได้ปฏิเสธอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่หวังอี้ป๋อหลงตัวเอง แต่ความหล่อก็เป็นอีกเรื่องนึง
แต่เซียวจ้านก็แอบเซฟสิ่งที่ครูหวังส่งมาทั้งหมด
ไว้ในคลังอีโมติคอนส่วนตัว เออ เซียวจ้านมองไปที่รูปอีโมจิคอนนับไม่ถ้วนแล้วตีหน้าผากตัวเอง หวังอี้ป๋อตัวป่วน นายไม่ควรส่งแบบนี้ทุกวัน ไม่ ฉันต้องหาทางหยุดเขา เซียวจ้านคิด หวังอี้ป๋อบอกว่า จริงเหรอ มันดูงี่เง่าจริงๆเหรอ เซียวจ้านตอบว่า เออ มันจะทำให้นายดูหลงตัวเองเป็นพิเศษ ตื่นเถอะ หวังอี้ป๋อบอกว่า ผมไม่ได้ส่งแบบนี้ให้ใครนอกจากพี่นะ เซียวจ้านบอกว่า ทำถูกต้องแล้วไม่ควรส่งให้ใคร ทำถูกแล้ว นายไม่ควรส่งให้คนอื่น ขนาดนายส่งให้ฉัน ฉันแทบจะไม่เปิดเข้าไปดู เอาล่ะ จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้แย่ หลังจากที่กิจกรรมแบรนด์นี้สิ้นสุดลง นายควรแต่งหน้าให้น้อยลงหน่อย สวมเครื่องประดับน้อยลง ท้ายที่สุดแล้ว ยังไงนายก็เป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสง่างาม และการแต่งตัวของนายควรอยู่ในแนวเดียวกันจากแก่นแท้ ฉันพูดแบบนี้จากมุมมองคนที่โตกว่า ไม่มีเจตนาใดแอบแฝงเพื่อตัวเอง พี่ไม่ชอบผมแบบนี้หรอ ชอบนายนะ ชอบ แต่เบากว่านี้หน่อย เอาล่ะ ผมเข้าใจแล้ว ครูเซียว เซียวจ้านนึกภาพท่าทางเศร้าสร้อยของหวังอี้ป๋อออกทันที เมื่อเขาพิมพ์ข้อความเหล่านี้ เพื่อปลอบใจเด็กน้อย เซียวจ้านจึงเริ่มอัดวิดีโอของตัวเองส่งให้กับหวังอี้ป๋อ แน่นอนว่าเด็กนั่นอารมณ์ดีสดใสในทันที แล้วตอบกลับอย่างไวว่า น่ารักที่สุด หลังจากเสร็จงานธุรกิจกับแบรนด์ในวันนั้น หวังอี้ป๋อแทบจะรอไม่ไหวที่จะส่งรูปเซลฟี่ของตัวเองให้เซียวจ้าน เพื่อให้เซียวจ้านชมผมสีฟ้าของเขา โดยกระดิกหางเหมือนลูกหมาที่เฝ้ารอคำชื่นชมจากเจ้านาย ดูสิ ที่รัก พี่ชอบผมสีฟ้าหรือเปล่า วันนี้สามีของคุณหล่อใช่ไหม เซียวจ้านตั้งใจที่จะแกล้งหวังอี้ป๋อ และตอบกลับอย่างใจร้ายว่า ทรงผม ก็สวยดี แต่น่าเสียดาย เสียดายอะไร มีอะไรบอกผมสิ หวังอี้ป๋อมองดูเสื้อผ้าของเขาและกัดเล็บอย่างประหม่า มันต้องเป็นเพราะเสื้อคลุมสีดำนี้แน่ๆ ให้ตายเถอะ น่าเสียดายที่สุด แล้วมีใครบอกแม่ของฉันไว้ว่าปกติก็สวมสูทเป็นประจำ ทำไมวันนี้ไม่เห็นเขาใส่ล่ะ นี่คือสิ่งที่เซียวจ้านล้อเลียนหวังอี้ป๋อเพื่อหยอกล้อและดูปฏิกิริยาเขินอายหรือไม่ ใครรู้ว่าอีกไม่กี่งานข้างหน้าหวังอี้ป๋อจะสวมสูทจริงๆ เมื่อวันที่ 29 สิงหา เขาสวมสูทสีขาวสำหรับการสัมภาษณ์ วันที่ 4 กันยา เขาสวมสูทสีน้ำเงินสำหรับถ่ายวิดีโอ วันที่ 6 กันยา เขาสวมสูทลายทางสีเทาสำหรับแบรนด์เครื่องประดับ เอาล่ะ พี่ได้เอารูปให้แม่ดูไหม แล้วบอกเธอว่าผมแต่งตัวแบบนี้จริงๆ เซียวจ้านบอกว่า ครูหวังเอาเรื่อง เอาเรื่อง เชื่อเขาเลย หลังจากใช้การกระทำเพื่อพิสูจน์ว่าหวังอี้ป๋อเป็นคนซื่อสัตย์และเป็นผู้ใหญ่ ครูหวังอัปเดตเวยป๋ออย่างภาคภูมิใจเมื่อเวลา 23:58 น.กับรูปเซลฟี่ของตัวเองที่เลือกโดยเซียวจ้าน ในขณะนั้นเดือนกันยายังคงสวยงามมาก หวังอี้ป๋อคิดว่าแม้ฤดูร้อนกำลังจะสิ้นสุดลง แต่ความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ยังคงร้อนแรงต่อไป ยิ่งกว่านั้นแม่ของเซียวจ้านชอบเขามาก
คุณป้าชอบผมจริง ๆ ใช่ไหม
โปรดใช้วิจารณญาณควบคู่กันไปนะคะ ทั้งหมดคือการเรียบเรียงแปลและขัดเกลาแต่งเติมเพื่อเพิ่มอรรถรส ไม่ถือเป็นจริง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ